ผลเสียของคุณแม่ตั้งครรภ์ที่ไม่รับประทานยาบำรุงครรภ์มีดังนี้ค่ะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอดแล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะวันนี้จะพูดถึงผลเสียของคุณแม่ที่ไม่รับประทานยาบำรุงครรภ์เพราะมีคุณแม่หลายคนถามเข้ามาเยอะเลยนะคะว่าตัวเองน้ำหนักเยอะแล้วนะคะแล้วก็น้ำหนักดีไม่ทานยาบำรุงครรภ์ได้ไหมรู้สึกทานแล้วเป็นภาระรู้สึกทานแล้วน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมหรืออ้วนมากขึ้นกว่าเดิมนะคะรู้สึกอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายคราวนี้เรามาฟังกันเลยนะคะว่าหากเราไม่รับประทานยาบำรุงครรภ์เนี่ยจะส่งผลเสียอะไรต่อคุณแม่แล้วก็ต่อลูกบ้างนะคะการที่คุณแม่ฝากครรภ์เริ่มตั้งครรภ์ต้องรีบไปฝากครรภ์แต่เนิ่นๆนะคะเพื่อที่จะวินิจฉัยนะคะหาโรคที่อาจจะเกิดขึ้นนะก่อนการตั้งครรภ์หรือว่าร่วมกับการตั้งครรภ์แต่เนิ่นๆหรือหาภาวะแทรกซ้อนนะคะที่อาจจะเกิดขึ้นในขณะที่คุณแม่ตั้งครรภ์เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่าเราตั้งครรภ์ต้องรีบไปฝากครรภ์ทันทีดีที่สุดให้ฝากครรภ์ก่อนสามเดือนหรือว่าสิบสองสัปดาห์นั่นเองค่ะหากเราไปการไปฝากครรภ์ตามนัดนะคะเราก็ควรที่จะมีการปฏิบัติตัวตามคำแนะนำของคุณหมอคุณพยาบาลเช่นการฝากท้องตามนัดหรือการรับประทานอาหารการรับประทานยาบำรุงครรภ์หรืออาการผิดปกติต่างๆที่คุณแม่จะต้องมาก่อนที่จะถึงวันนัดฝากครรภ์นั่นเองค่ะคราวนี้เรื่องของการรับประทานอาหารเป็นสิ่งที่สำคัญนะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์เรื่องของการรับประทานยาบำรุงครรภ์ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์บางคนด้วยเหตุผลหลายๆอย่างที่โค้ชพูดมาน้ำหนักเยอะแล้วนะหรือว่าเป็นคุณแม่ตั้งครรภ์วัยรุ่นไม่อยากกินอ่ะกลัวเพื่อนล้อกลัวเพื่อนว่านะคะตั้งครรภ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งหาเหตุผลหลายๆอย่างมาประกอบกับตัวเองที่จะไม่ทานยาบำรุงครรภ์คราวนี้เรามาดูผลเสียนะคะว่าหากเราไม่รับประทานยาบำรุงครรภ์เนี่ยจะส่งผลเสียอย่างไรบ้างอันดับแรกเลยนะคะคือลูกน้อยของคุณเนี่ยอาจจะได้รับวิตามินหรือว่าแร่ธาตุต่างๆนะคะไม่เพียงพอกับ ความต้องการของลูกในการเจริญเติบโตไม่ว่าจะด้านร่างกายสมองหรือพัฒนาการด้านอื่นๆหากเรารับประทานยาบำรุงครรภ์ไม่เพียงพอรับประทานอาหารนะคะขออภัยหากเรารับประทานอาหารไม่เพียงพอกับความต้องการของลูกนะแล้วไม่ทานยาบำรุงครรภ์อีกก็ส่งผลทำให้ทารกในครรภ์เนี่ยค่ะมีพัฒนาการที่ไม่ดีมีการเจริญเติบโตที่ไม่ดีเพราะยาบำรุงครรภ์นี่เป็นยาที่เหมาะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ที่กระทรวงสาธารณสุขนะคะได้คัดกรองมาแล้วนะคะว่ามีตัวไหนบ้างที่จำเป็นสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์เช่นพวกแคลเซียมไอโอดีนโฟเลตโฟเลตหรือว่าธาตุเหล็กต่างๆนะคะซึ่งมีความจำเป็นมากๆเลยนะคะหากคุณแม่ไม่รับประทานยาบำรุงครรภ์นะคะหรือรับประทานแคลเซียมเนี่ยแม่อาจจะมีการปวดตามข้อปวดหลังปวดเอวผมร่วงนะคะมือชาเท้าชานะหรือว่ามีอาการเลือดออกตามไรฟันนะคะหรืออาการเป็นตะคริวซึ่งอาการเหล่านี้ก็เกิดจากการที่ร่างกายของลูกนะคะดึงวิตามินแร่ธาตุต่างๆเนี่ยจากตัวคุณแม่ไปก็ส่งผลทำให้คุณแม่เกิดภาวะ ข้างเคียงหรือภาวะแทรกซ้อนเหล่านี้เกิดขึ้น หากเรารับประทานอาหารหรือว่ารับประทานยาบำรุงครรภ์ช่วยนะคะ ลูกของเราก็จะดึงนะคะจากยาและก็อาหารที่ไป ก็ส่งผลให้คุณแม่มีอาการที่พูดมาเนี่ยน้อยนะคะ หรืออาจจะไม่มีอาการเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นยาบำรุงครรภ์มีส่วนสำคัญมากๆนะคะ ในการดูแลสุขภาพของคุณแม่ด้วย แล้วก็ยาบำรุงครรภ์นะคะ ส่งผลต่อสุขภาพทารกในครรภ์อย่างไรนะคะ หากลูกของเรารับ วิตามินแร่ธาตุต่างๆไม่เพียงพอนะคะ จากคุณแม่ คุณแม่ทานอาหารน้อย ไม่ทานยาบำรุงครรภ์นะคะ ก็ส่งผลทำให้ลูกมีการเจริญเติบโตช้าได้ ลูกมีโอกาสที่จะแท้งได้ หรือคลอดก่อนกำหนดได้ หรือลูกมีภาวะซีดนะ เมื่อเกิดมาภูมิต้านทานในร่างกายก็ต่ำ ส่งผลร้ายแรงนะคะ ลูกอาจจะเสียชีวิตในครรภ์ได้จากการที่คุณแม่ไม่รับประทานยาบำรุงครรภ์ หากคุณแม่ท่านไหนไม่ทานยาบำรุงครรภ์แล้วบอกว่าไม่เห็นเป็นไรเลยลูกเกิดมาแล้วก็ยังแข็งแรงดีปกติดีทุกอย่าง อันนั้นก็โชคดีไปนะคะ แต่หากเจอโชคไม่ดีกับเราอะนะ ลูกของคุณขาดแคลเซียม ลูกของคุณขาดธาตุเหล็ก ลูกของคุณมีภาวะสมองพิการ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของโรคเอ๋อจากการขาดไอโอดีนต่างๆนานานะ เพราะฉะนั้นคุณแม่สามารถป้องกันโรคเหล่านี้ได้ คือการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครบห้าหมู่ แล้วก็รับประทานยาบำรุงครรภ์ที่คุณหมอจัดให้นั่นเองนะคะ อย่าชะล่าใจนะคะ เพราะยาบำรุงครรภ์หรืออาหารเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณแม่จะได้รับนะคะ ส่งผลในระยะยาวนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นหากคุณแม่ได้รับยาบำรุงครรภ์แล้วควรจะทานให้เป็นเวลา แล้วก็ทานให้ถูกวิธีด้วยนะคะ ยาบำรุงครรภ์หรือว่ายาบำรุงเลือดสำหรับคุณแม่ที่ซีดเนี่ยอย่าทานพร้อมแคลเซียม หรืออย่าทานพร้อมนม เพราะตัวแคลเซียมหรือนมเนี่ยจะไปลดการดูดซึมนะคะธาตุเหล็กที่อยู่ในยาบำรุงครรภ์นะคะทำให้คุณแม่อาจจะซีดลงได้เพราะฉะนั้นต้องทานให้ถูกทานคนละเวลากันสำหรับยาบำรุงครรภ์ยาบำรุงเลือดทานเวลาเดียวกันได้แต่แคลเซียมกับนมแยกเวลาทานนะคะห่างกันอย่างน้อยสองชั่วโมงนั่นเองค่ะนี่คือคลิปความรู้ดีๆนะคะที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์เรื่องของการรับประทานยาบำรุงครรภ์หากไม่รับประทานจะส่งผลเสียอย่างไรบ้างอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกันด้วยเมื่อมีคลิปดีๆเราจะได้เจอกันแล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสวัสดีค่ะ